สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็น ห้า ท่าโยคะแก้ปวดหลังวิธีแก้ปวดหลังด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เอ่อ นั่งเอาฝ่าเท้าประกบกัน หายใจเข้าชูสองแขนขึ้น หายใจออก ให้เราวาดแขนขวามาด้านข้างนะคะ เปิดฝ่ามือขวาขึ้น จากนั้นพลิกนิ้วหัวแม่มือลง แล้ววาดมากว้างๆ เอาหลังมือขวามาแปะไว้ด้านหลังลึกๆเลยนะคะ สูงๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่ไหวสามารถเอามือซ้ายมาช่วยดัน ให้เราเอามือขวาแตะขึ้นมาสูงๆ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะคะ หายใจออก แล้วลดมือซ้ายมาจับกับมือขวานะคะ ใครตึงมากเอาเชือกมาช่วยก็ได้นะคะ ใครจับไม่ไหวก็จับที่หลังไว้ได้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ใครที่ไหล่ตึงหลายๆคนจะมีปัญหาในการยืดหัวไหล่นะคะ ยิ่งตึงเราก็ต้องยิ่งยืดนะคะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับลำตัวลงหาพื้นค่ะ เขม่วท้องพับลำตัวลง ทีนี้ยืดทั้งสะโพกนะคะ เท้าด้านหน้ายังเป็นบัตเตอร์ฟลายอยู่นะคะ ค่อยๆยืด ใครไม่ไหวหาบล็อกมาวางด้านหน้าได้นะคะ วางหน้าผากลงที่บล็อกได้นะคะ ถ้าไหวเดินมือเข้ามาให้ใกล้กัน สาวสเต็ปเข้ามาให้ใกล้กันกดก้นลงนะคะ ค้างไว้ สาม สอง และ หนึ่ง หายใจเข้าใช้ core body เยอะๆ ค่อยๆ ยกลำตัวกลับมา จากนั้นคลายมือออกค่ะ เราจะสลับข้างนะคะ โอเคค่ะ หายใจเข้าชูสองแขนขึ้น จากนั้นนะคะ วาดแขนซ้ายไปด้านข้าง เปิดฝ่ามือออกก่อน ชี้นิ้วหัวแม่โป้งซ้ายลง จากนั้นวาดแขนซ้ายมากว้างๆ เอามือซ้ายมาแปะไว้กลางหลังค่ะ ลึกๆเลยนะคะ สูงๆเลยค่ะ จากนั้นหายใจเข้าลึก หายใจออกลดมือขวาลงมาจับแขนซ้าย ข้างนี้คนถนัดขวาจะง่ายกว่า เราก็จะจับได้ลึกกว่า แต่ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ ใช้สแตทนะคะ หรือว่าใช้ เอ่อผ้าก็ได้นะคะ หายใจเข้าเขม่าท้อง หายใจออก เขม่าท้องก้มศีรษะลง แตะหน้าผากไว้ที่พื้นถ้าไหว ค้างไว้ที่ชี้ศอกขวาขึ้นค่ะ สาม สอง และหนึ่งค่ะ หายใจเข้าเกร็งท้องยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ จากนั้นค่อยๆคลาย หมุนหัวไหล่ไปค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ไขว้ขวา ไขว้ ไขว้ขาของเราจากเมื่อกี้ที่ทำบัตเตอร์ฟลายนะคะ เรานั่งไขว้ขวาเหมือนนั่งขัดสมาธินะคะ แล้วก็ก้มลำตัวลง หายใจเข้าดันสะโพกขึ้น เป็นท่าแคทคาวคลาย คลายขาของเราออกนะคะ หัวไหล่ข้อศอกข้อมืออยู่ในแนวเดียวกันนะคะ หัวเข่ากับข้อต่อสะโพกอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ วางหลังเท้าลง หายใจเข้าจิกปลายเท้า หย่อนท้องลง กระดกก้นขึ้น เชิดอกเชิดคาง หมุนหัวไหล่ไปทางหลังค่ะ เชิดคางขึ้น หายใจออกวางหลังเท้า ขแมวท้องโก่งหลังให้สูงสูง ตามองที่สะดือ กดคางชิดอกนะคะ หายใจเข้า โก่งท้อง เชิดอกเชิดคาง ตั้งหลังเท้าขึ้นนะคะ หายใจออกวางหลังเท้า แขม่วท้องโก่งหลังให้สูงสูงเลยกดคางชิดอกไว้ ตามองสะดือ รอบสุดท้ายหายใจเข้า กระดกก้นเชิดอกเชิดคาง หายใจออกวางหลังเท้า แขม่วท้องโก่งหลังเหมือนแมวโกรธเลยนะคะ มือผลักพื้นไว้โก่งขึ้นสูงๆ อย่าลืมมองที่สะดือนะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เราเทน้ำหนักไปฝั่งซ้ายค่ะ หายใจเข้าส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน ตามองมือขวา แขม่วท้องบิดลำตัวขึ้น หายใจออกสอดแขนขวาไปใต้แขนซ้ายค่ะ วางหัวไหล่ขวา และขมับขวาลงที่พื้นค่ะ จากนั้นค่อยๆยืดขาซ้าย ตึงวางจิกเท้าซ้ายไว้ที่พื้นก่อน กดหลังมือขวาแน่นๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ ส่งแขนซ้ายขึ้น ชี้ตรงขึ้นหาเพดาน มองมือซ้ายไว้นะคะ ใครไปต่อได้ ลอยขาซ้าย งอเข่าซ้าย เอามือซ้ายไปจับ หลังเท้าซ้าย balance ไว้นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆส่งเท้าซ้ายของเราขึ้นสูง เขม่วท้องเก็บ หา balance นะคะ สาม สอง และหนึ่งค่ะ ค่อยๆปล่อยมือลงมาค่ะ อย่ารีบนะคะ อย่าดีดนะคะ ระวังหัวเข่านะคะ วางมือซ้าย ตั้งมือขวาของเรากลับขึ้นมาค่ะ เหลืออีกข้างหนึ่งนะคะ บิดลำตัว เทน้ำหนักไปทางขวา ส่งแขนซ้ายขึ้นมา มองตามมือซ้าย หายใจออก สอดแขนซ้ายไปใต้มือขวา วางไหล่ซ้าย เขม่าซ้ายลง วางหลังมือซ้ายวาบลงไปค่ะ ตั้งท่าให้ดีนะคะ จากนั้นยืดขาขวาตึง
กลับขึ้นมาค่ะ จิกปลายเท้าค่ะ ค่อยๆเดินมือไปด้านหน้า โก่งสะโพกไว้ เข่าแยกออกห่าง เราจะลดหน้าอกของเราโด่งก้นขึ้น อโดมุขะอวาสนะ Downward Facing Dog นะคะ หายใจตลอดเวลา ค่อยๆลดหน้าอกลง ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อต่อสะโพกกับหัวเข่าจะอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ ใครหน้าอกไม่ติดพื้นไม่เป็นไรนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมทำในทุกๆวันนะคะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ